อ่า สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆสมาชิก ทุกทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชม ช่อง YouTube นะครับ แอดทรนักคำนวณอยู่ในขณะนี้นะทั้งสมาชิกเก่าสมาชิกใหม่นะครับ สำหรับคลิปนี้นะผมจะพาสมาชิกนะครับมา คำนวณสูตรวิ่งล่างแม่นๆตัวเดียว นะครับลงให้สมาชิกไว้เพื่อเป็นแนวทางนะมาได้ทุกหลักนะฮะวิ่งล่างตัวเดียวนะสูตรนี้จะเดินเจ็ดงวดฮะแต่ผมย้อนให้ดูแค่หกงวดนะ สูตรที่หนึ่ง ในคลิปนี้ แล้วก็ไปต่อกันกับสูตรที่สองในคลิปนี้ก็คือนี่ฮะ <coughs> เป็นสูตรวิ่งล่างนะครับ ตามต่อนะครับ วิ่งล่างสูตรเก่านะครับสูตรนี้นะแบบสองตัวมาหนึ่งตัว ลงจริงให้งวดที่ผ่านมาเป็นงวดแรกนะครับอันนี้ผมเขียนใส่กระดาษแผ่นใหม่นะเดี๋ยวผมพาไปดูกระดาษแผ่นเก่ากระดาษแผ่นเก่านี่ฮะ ผมจะกระดาษแผ่นเก่าจะเป็นคู่ผมจะจับเป็นคู่ชุดงวดที่ผ่านมา แต่ <coughs> ผมตัด หน่วยทิ้งเลยนะครับ หลุดก็ตัดทิ้ง เนี่ยฮะสิบล่างหนึ่งกับสองงวดที่ผ่านมาก็เข้าที่เลขสองก็คือสูตรนี้นั่นเอง นะหนึ่งสองหกเจ็ดนี่ฮะ ก็คือสูตรนี้เองนะเป็นสูตรเก่านะครับ นะครับสิบหน่วยล่างนะสิบหน่วยล่างมาได้สิบหน่วยล่างสูตรเก่าสองตัวมาหนึ่งตัวแล้วก็ มาต่อกันกับสูตรเก่าอีกฮะผมยังชอบสูตรนี้อยู่เด่นล่างเดินดีงวดที่ผ่านงวดที่ผ่านมาผมก็ให้เด่นห้ากับหกนะครับหลุดฮะ หลุดขึ้นบนห้าหก นะครับ แต่ผมยังชอบสูตรนี้อยู่นะครับมันจะไปชนกันกับสูตรนี้ นะครับผมก็เลยนำมา ต่อยอดให้สมาชิกได้รับชมกันนะครับเป็นสูตรเก่า สองสูตรแล้วก็สูตรใหม่อีกสูตรหนึ่งนะครับทั้งหมดมีสามสูตรนะครับวิ่งล่างคลิปนี้นะฮะดูให้มันจบเดี๋ยวผมมีวิธีคิด มีวิธีทำให้สมาชิกได้รับชมกันเหมือนเดิมนะครับ ก่อนที่จะเข้าไปดูสูตรกันนะครับยังไงผมก็ขอฝากช่องผมไว้ด้วยก็แล้วกัน ช่องแอดทร นักคำนวณนะฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผม ได้มีกำลังใจได้ทำสูตรดีๆทำคลิปดีๆมาให้สมาชิกได้รับชมกันต่อไปด้วยกันแล้วกันนะครับเอามาฟังคำเตือนทางช่องกันก่อน คำเตือนนะฮะทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นฮะ ไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นนะครับ ทุกๆข้อมูลให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะ ทุกๆข้อมูลนะครับผมให้ไว้เพื่อเป็นแนวทาง นะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูสูตรเก่า ต่อจากงวดที่ผ่านมากันก่อนนะครับ <coughs> ก็คือสูตรเด่นล่างสูตรนี้นะครับ งวดที่ผ่านมานะครับสูตรได้ห้ากับหกนะครับ สูตรได้ห้ากับหกผลออก สองแปดอ่ะหลุดนะฮะ มันหลุดนะไม่มาสักตัวเลยห้ากับแปดนี่ห้ากับหก อ่ะผิดว่าไปตามผิดนะสมาชิกนะ แต่ผม สูตรไหนที่ผมชอบถ้ามันผิดแล้วผมก็จะนำมาทำต่อให้นะสูตรนี้ผมชอบนะครับ อ่ะงวดที่จะถึงนี้ได้เลขตัวไหนเอาไปดูวิธีทำกันครับ นี่ครับวิธีคิดวิธีทำนะครับวิธีทำนำหลักแสนหนึ่งครั้ง ครับ บวกหลักหมื่นสองครั้งนะบวกกันได้เท่าไหร่บวกหนึ่งคงที่ครับ อ่ะบวกกันดูฮะ ศูนย์บวกเก้า ก็ลงท้ายเลขเก้าฮะ เก้าเก้าลงท้ายเลขแปด แปดบวกหนึ่งนะครับก็ลงท้ายเลขเก้าฮะเก้าบวกหนึ่งลงท้ายเลขศูนย์งวดนี้ได้เก้ากับศูนย์นะครับ สูตรผมชอบเลขเก้าฮะ ครับผมลองทำดูแล้วมันติดที่เลขเก้าเด่นผมก็เลย ถึงจะหลุดงวดที่ผ่านมาผมก็ นำมาต่อยอดให้นะครับเพราะมันชนกันที่เลขเก้างวดนี้ล่างครับ สูตรได้นะครับ เก้ากับศูนย์นะครับผมเน้นไปที่เลขเก้านะครับสมาชิกนะ เดี๋ยวมาเน้นให้ช่วงท้ายๆเดี๋ยวจับเทียบชนให้สามสูตรเดี๋ยวค่อยมาเน้นให้นะครับ งวดประจำวันที่หนึ่ง ทับเก้าทับหกเจ็ดอ่ะรอลุ้นกันนะครับ เอามาต่อกันกับสูตรเก่ากันก่อนนะสูตรเก่า วิ่งล่างตามต่อสองตัวมาหนึ่งตัวก็คือสูตรนี้นะครับ นี่ฮะสูตรแรกนี่สูตรที่สองนี่หลุดนะครับ เอาสูตรแรก นะครับมา ย้อนให้ดูสักหกงวดนะครับงวดแรกสูตรได้สักกับสี่พนออกสี่สองนะครับ สี่มาที่หลักสิบล่างถูกเป็นงวดที่หนึ่งนะครับ งวดที่สองฮะสูตรได้ศูนย์กับหนึ่งฮะพนออกสามหนึ่ง หนึ่ง ครับมาที่ หลักหน่วยล่าง ต่อกันงวดที่สามฮะงวดที่สามสูตรได้เจ็ดกับแปดนะครับผลออกแปดเก้านะครับ แปด มาที่หลักสิบล่าง เอาไปต่อกันงวดที่สี่นะครับงวดที่สี่สูตรได้หนึ่งกับสองครับผลออกสองหนึ่งนะครับอ่ะงวดนี้มาครบเลย ที่สิบหน่วยล่างฮะออกสองหนึ่ง อ่ะงวด ที่ห้านะครับสูตรได้หกกับเจ็ดนะครับผลออกสี่หกนะครับหกฮะมาที่หลักหน่วยล่าง ถูกเป็นงวดที่ห้านะครับ เอางวดที่ผ่านมานี้ผมลงให้จริงนะครับสูตรนี้ลงให้จริง อ่ะอันนี้ผมเขียนใส่กระดาษแผ่นใหม่อ่ะนี่กระดาษแผ่นเก่านะครับนี่ได้หนึ่งกับสองนี่ เนี่ย นะครับ ก็ งวดที่ผ่านมาได้หนึ่งกับสองนะครับลงจริงให้งวดที่ผ่านมางวดแรกนะครับผลออกสองแปด สองฮะมาที่ หลักสิบล่าง อ่ะลงจริงให้งวดแรกก็มาเลยนะครับ สองตัวมาหนึ่งตัวนะครับ อ่ะงวดที่จะถึงนี้ได้เลขตัวไหนเอาไปดูวิธีทำกันนะ นี่ครับวิธีคิดวิธีทำนะครับ นำหลักพันหนึ่งครั้ง นะครับบวกหน่วยล่างหนึ่งครั้ง บวกกันได้เท่าไหร่บวกแปดคงที่นะครับ เอาบวกกันดูฮะห้าบวกแปดครับ ห้าบวกแปดลงท้ายเลขสามนะครับ สามบวกแปดคงที่นะครับก็ลงท้ายเลขด้วยเลขหนึ่งนะครับ หนึ่งบวกเพิ่มไปหนึ่งแต้มได้เลขสองอ้าวงวดนี้ได้เลขตัวเดิมฮะได้หนึ่งกับสองอ่ะมันจะมาอีกไหมหนึ่งกับสองก็พิจารณาเอานะครับ สูตรเก่านะครับได้เลขตัวเดิมสูตรนี้ ได้หนึ่งกับสอง ชอบจัดขัดผ่านนะครับงวดประจำวันที่ หนึ่ง ทับเก้า ทับหกเจ็ดนะครับ อ่ะทีนี้มาดูสูตรวิ่งล่างตัวเดียวแม่นๆนะครับ ย้อนให้ดูหกงวดนะครับ งวดแรกนะครับสูตรได้เลขสองตัวเดียวผลออกสี่สอง สอง ครับ มาที่หลักหน่วยล่างนะครับ ต่องวดที่สองครับงวดที่สองสูตรได้เลขสามผลออกสามหนึ่งนะครับ สาม มาที่สิบล่าง ถูกเป็นงวดที่สอง งวดที่สามสูตรได้เลขเก้าตัวเดียวนะครับ ผลออกแปดเก้า เก้ามาที่หลักหน่วยล่างถูกเป็นงวดที่สาม งวดที่สี่ฮะสูตรได้เลขสองตัวเดียวผลออกสองหนึ่ง สอง มาที่สิบล่าง ถูกเป็นงวดที่ สี่ นะครับ งวดที่ห้าฮะสูตรได้เลขหกตัวเดียวผลออกสี่หก หก มาที่หลักหน่วยล่าง งวดที่ผ่านมานะสูตรได้เลขแปดตัวเดียวผลออกสองแปดนะงวดที่ผ่านมาได้เลขแปดนะครับ สองแปด แปดนะมาที่ หลักหน่วยล่าง ถูก เป็นงวดที่หกฮะย้อนได้ดูหกงวดนะครับ งวดที่จะถึงนี้นะครับได้เลขตัวไหนเอาไปดูวิธีทำกันนะสมาชิกนะ เนี่ยวิธีคิดวิธีทำใครชอบ แคปสูตรไว้ฮะใครไม่ชอบมองผ่านครับ วิธีทำนำหลักแสนบวกกันสี่ครั้ง นะ แสนสี่ครั้ง ร้อยสามตัวหน้าครั้งที่สองสองครั้ง หน่วยสามตัวหน้าครั้งที่สองอีกหนึ่งครั้ง บวกกันได้เท่าไหร่บวกสามคงที่ เอาบวกกันดูฮะศูนย์ศูนย์ ลงท้ายเลขศูนย์ ศูนย์บวกศูนย์ก็ได้ศูนย์บวกศูนย์ก็ได้ศูนย์ศูนย์บวกสอง ก็ได้เลขสองสองสองลงท้ายเลขสี่ สี่บวกสอง ลงท้ายเลขหกนะครับหกบวกสามคงที่นะครับลงท้ายด้วยเลขเก้าฮะสมาชิก เนี่ยที่ผมบอกนะครับงวดนี้ผมชอบเลขเก้านะครับสูตรเก่ากับสูตรใหม่ชนกันที่เลขเก้าฉะนั้นนะครับจัดไปฮะ ผมชอบเลขเก้านะสมาชิกนะ งวดนี้ล่าง ครับ เก้า ใครชอบเก้าเหมือนผมก็จัดไปได้ฮะใครคิดว่ามันดับก็มองผ่านได้นะครับ ก็มาได้ทุกหลักฮะ เลขเก้า ตามสูตรงวดประจำวันที่ หนึ่ง ทับเก้าทับหกเจ็ดอ่ะชนกันให้ฮะ อันนี้สูตรเก่านะครับผมชอบสองสูตรนี้ นะชนกันที่เลขเก้าฮะ ทีนี้ มันชนกันที่เลขเก้าแล้วนะครับสูตรนี้ไม่ชนเพื่อนนะอันนี้สูตรเก่าเหมือนกันนะครับฉะนั้น ให้จับเป็นที่นะครับแบบนี้เลยนะครับ หนึ่งเก้าสองเก้านะครับกลับด้วยนะฮะหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งแล้วก็สองเก้าเก้าสองอ่าลากประมาณนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ฮะพรุ่งนี้เจอกันใหม่สำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ